วันนี้เรามาเจอน้องเชาเชานะครับวินาทีแรกเนี่ยมีเฮาคูเวลาผมยกมือสูงนะครับ แสดงว่าน้องนะครับมีการป้องกันตัวโดยธรรมชาติค่อนข้างจะสูงมาก เพราะเขารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่ผมทำครับเป็นการคุกคามเขาครับ วันนี้เราจะมาปรับพฤติกรรมการยอมรับคนนะครับ แล้วก็จะสอนเจ้าของให้สอนแสดงตัวแล้วชี้นำให้ได้ด้วยครับ
Silent command ที่ผมพูดถึงคือน้องหมาต้อง standby แบบนี้
ไป
ใช่นี่ไงกระดิกไม่เสถียรน้องหมา
มีแอบฉกขาผมไปหนึ่งทีนะครับ ใครดูทันบ้างครับ
ห้ายงชุนเก่งมากลูกหนึ่งสองส่งทรายให้เขาจำเขาว่าคำว่าเก่งมากจากผมคือโทนนี้คอย เก่งมาก
น้องมีอาการระวังตัวค่อนข้างเยอะนะครับ พอเดินเข้าไปก็กระโดดหนีเด้งเลยครับ
เก่งมากครับ นี่เห็นมองผมไหมแต่มองไม่เต็มนะ เก่งมากครับลูกชมเป็นจังหวะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทีว่าทำไมต้องเดินแบบนี้ เก่งมากครับ เก่งมากลูก คอย เก่งมากลูก คอย เก่งมากครับ
คลิปนี้เอาเป็นคลิปน้ำจิ้มก่อนนะครับ มีคลิปเต็มของน้องด้วยนะครับ ติดตามกันได้ครับผม ส่วนน้องน่ารักฉลาดหัวไวนะครับ แต่ก็มีเหลี่ยมเยอะมากเห็นไหมครับ วิ่งหนี <laughs> ไม่ธรรมดา
ได้แล้ว
อืม
ยงชุน good job เก่งมากครับ